คือมันสวยมาก
คุณเชื่อในสวรรค์ที่ถูกซ่อนไว้ไหม ณ หาดแหลมสิงห์แห่งภูเก็ต ที่นี่คืออัญมณีล้ำค่า ยังคงความบริสุทธิ์จากธรรมชาติ เสน่ห์ของแหลมสิงห์คือความรู้สึกราวกับให้หลุดออกมาจากโลกภายนอก และอยู่ท่ามกลางความสงบอย่างแท้จริง สูดอากาศบริสุทธิ์ สัมผัสผืนทรายนุ่มละเอียด และปล่อยใจไปกับเสียงคลื่นที่ช่วยบำบัด แหลมสิงห์คือคำตอบสำหรับผู้ที่แสวงหาความงามและความเป็นธรรมชาติ หาดแหลมสิงห์เป็นอีกหาดสวยภูเก็ต และไปยากนิดหนึ่ง เพราะจะต้องเดินลัดเลาะโขดหิน พอเดินเข้าไปถึงคือสวยตะโกนมาก ป่าเขียวๆ หาดทรายสีขาว น้ำทะเลใสๆ เงียบสงบ ไม่ว่าจะเป็นยามเช้าอันสดใส หรือช่วงเย็น เวลาอันแสนโรแมนติกที่ดวงพระอาทิตย์ลาลับขอบฟ้า ทุกช่วงเวลาคือความทรงจำที่น่าประทับใจ หาดแหลมสิงห์ภูเก็ต สวรรค์ที่รอให้คุณมาค้นพบ หาดแหลมสิงห์ภูเก็ต พิกัด ตำบลกมลา อำเภอกะทู้ จังหวัดภูเก็ต
เสียงลำโพงมันดัง แต่เสียงลำพังมันเหงา